เยี่ยมไปเลยในที่สุด ผมก็ จะได้สร้างของที่ตัวเองอยากสร้างสักที นั่นเจ้าคิดจะไปไหน เดี๋ยวผมกลับมาครับ พี่หรือว่า ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ทรยศท่านหรอกนะ อ๋อ เอาล่ะ ว้าว สวยดีฮะ ทีนี้เราก็มีกองทัพไว้ใช้ในตอนต่อสู้ในตอนกลางคืนเท่านั้น อืม ทุกอย่างเหมือนโลกเอนเดอร์ เอาล่ะ ว้าย โอ้ย นายมาที่นี่ได้ไง ข้าโดนสั่งมาเฉย ฉันต้องไปตามหาปราสาท ฉันจะสร้างประตูสวรรค์ได้ นี่ไงล่ะ แก๊ปก็โดนครองด้วยสินะ เอาล่ะ เออ โอ้ มองมองเห็นแล้ว เจ้าเอาไอ้เจ้านั่นมาทำอะไร นั่นเจ้าคิดจะทำอะไร ไม่มีอะไรมากอะครับ แล้วนั่นเจ้าจะไปไหน ประตูสวรรค์ ใช้น้ำสินะ ไม่ได้ ประตูสวรรค์นะ ต้องลง อะไรพิเศษ หวังว่า เมื่อกี้ยังตาขาวอยู่เลย เป็นตาแดง เกอร์นะ ก็ดี แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ยังตาสีแดงอยู่ตั้งแต่แรกเลย แต่ก็ไม่เป็นไร โลกมนุษย์ต้องมีคนมายึดครองแทน เพราะฉะนั้นพวกเอนเดอร์ก็ทำหน้าที่หยิบของ ไปตามระเบียบ ทำอะไร ห้ามหยิบของศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาดที่วางอยู่ตรงนี้ ง้อช่วยท่านขุดเหมืองด้วยเหรอเนี่ย ครับ มันเป็นงานและหน้าที่นะครับ เออ ก็ดีมาก ดีดีดี โอ้ย ช่วยหน่อยดีกว่า เตียงนอนไปไหนแล้ว ไม่เป็นไร เออ นอนได้ใช่ไหมเออ